จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ คือหลักศีลธรรมจรรยาที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือควบคุมการใช้ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ จะแบ่งออกเป็น 4 ประเด็นดังนี้ 1. ความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนตัว คือ สิทธิเจ้าของที่สามารถควบคุมข้อมูลของตนเองในการเปิดเผยข้อมูลให้กับผู้อื่นได้ 2. ความถูกต้อง ความถูกต้องของข้อมูลควรได้รับการตรวจสอบความถูกต้อง รวมถึงการปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยอยู่เสมอ 3. ความเป็นเจ้าของ ความเป็นเจ้าของของกรรมสิทธิ์ในการยึดถือครองทรัพย์สินที่อาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่จับต้องได้ 4. การเข้าถึงข้อมูล การเข้าถึงข้อมูล การกำหนดสิทธิของผู้ใช้งาน เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลของรัฐ จรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 1. ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการก่ออาชญากรรม 2. ไม่ใช้คอมพิวเตอร์รบกวนผู้อื่น 3. ไม่ทำการสอดแนมแก้ไขเอกสารของผู้อื่น 4. ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร 5. ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างหลักฐานเท็จ 6. ไม่ใช้คอมพิวเตอร์คัดลอกโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์ ข้อกำหนดข้อตกลงในการใช้แหล่งข้อมูล 1. แสดงที่มา หรือ BY ต้องแสดงชิ้นงานตามรูปแบบที่ผู้สร้างกำหนด 2. ไม่ใช้เพื่อการค้า หรือ NC ไม่ให้นำข้อมูลนี้ไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านการค้า 3. ไม่ดัดแปลง หรือ ND ไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือสร้างงานจากนี้ 4. อนุญาตแบบเดียวกัน SA ถ้าหากดัดแปลงชิ้นงานนี้ ต้องใช้สัญญาอนุญาตแบบเดียวกันกับสัญญาอนุญาตที่ใช้กับงานนี้เท่านั้น 5. CC BY ห้ามเผยแพร่ดัดแปลงโดยต้องระบุที่มา 6. CC BY SA ให้เผยแพร่ดัดแปลงได้ โดยต้องระบุที่มา และต้องเผยแพร่งานดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาตเดียวกัน 7. CC BY-ND ให้เผยแพร่โดยต้องระบุที่มา แต่ห้ามดัดแปลง 8. CC BY-NC ให้เผยแพร่ดัดแปลง โดยต้องระบุที่มาแต่ห้ามใช้เพื่อการค้า 9. CC BY-NC-SA ให้เผยแพร่ดัดแปลงได้ โดยต้องระบุที่มา แต่ห้ามใช้เพื่อการค้า และต้องเผยแพร่งานดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาตเดียวกัน 10. CC BY-NC-ND ให้เผยแพร่ข้อมูล โดยต้องระบุที่มาแต่ห้ามดัดแปลง และห้ามใช้เพื่อการค้า มารยาทของผู้ใช้สื่อหรือแหล่งข้อมูลต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต 1. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล 2. ใช้ภาษาที่สุภาพและเป็นทางการ 3. เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ 4. ควรระบุแหล่งที่มา 5. ควรระบุข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ให้ชัดเจน 6. ไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต 7. ไม่ควรเผยแพร่โปรแกรมที่นำพาความเสียหาย